เรื่องได้ดีเพราะฝีปาก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีครอบครัวที่ตระหนี่ขี้เหนียวจนขึ้นชื่อลือกันไปทั้งหมู่บ้าน ลุงมีนอกจากจะขี้เหนียวแล้วยังขี้โมโหอีกด้วย ยิ่งถ้าใครมาเอ่ยเรื่องหัวล้านแล้วก็เป็นโดนตะเพิดเอาไว้ง่าย ลุงมีมีวัวอยู่คู่หนึ่งซึ่งสวยงามลักษณะดีจนใครๆก็อยากได้ ลุงมาเพื่อนบ้านแวะเวียนมาขอซื้ออยู่หลายครั้ง ว่าไงล่ะพ่อเมงเมื่อไหร่จะใจอ่อนขายวัวให้ฉันสักทีคราวเนี้ยนะฉันจะเพิ่มเงินให้อีกก็ได้เอา หน่อยหน่อยหน่อยแต่แก่ปากมอมไม่ขายเฟ้ยออกไปไกลๆไปเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวปัด ว่าแล้วก็มีเสียงก่นด่าตามมาอีกหลายคำจนลุงมาต้องล่าถอย3 วันต่อมานายโชคดีที่ใครๆก็ชื่นชมว่าเป็นหนุ่มรูปงามน้ำเสียงไพเราะชวนฟังมีกิริยาที่อ่อนน้อมถ่อมตนดันด้นมาขอพบลุงมี ในโชคดีพี่นอบพี่เทาแล้วเอื้อนเอ่ยว่า ได้ยินคำร่ำลือมานานว่าพ่อน่ะเป็นคนมีเมตตาปราณีน้ำใจกว้างขวางปานแม่น้ำ เมื่อเห็นลุงมียิ้มแย้มชอบใจก็เอ่ยต่อว่า พ่อผมดกปรกไหลหน้าไล้เฉลิมทองวัวของพ่อทั้งสองพ่อจะขายเท่าไหร่ ลุงมีปลื้มใจเป็นล้นพ้นไม่เคยได้ยินใครพูดได้จับใจไพเราะเช่นนี้มาก่อนนึกเห็นภาพตัวเองตามที่หนุ่มโชคดีเอ่ยชมยิ่งครึ้มอกครึ้มใจพลั้งปากไปทันใดว่า ลูกเอ๋ยลูกทองสำหรับวัวทั้งสองพ่อยกให้ หนุ่มโชคดีจึงโชคดีสมชื่อเขาจูงวัวกลับบ้านโดยไม่ต้องจ่ายเงินเลย ระหว่างทางเขาเจอลุงมาซึ่งรีบปรีเข้ามาถามด้วยความข้องใจ ลุงมารู้เรื่องจากปากหนุ่มโชคดีก็เกิดความเสียดายแล้วก็รู้สึกริษยาจึงแกล้งมาบอกลุงมีว่าเขาว่าแกหัวล้านจนเซ่อซ่าเหมือนคนบ้ากล้ายกวัวให้เขาได้ ลุงมีโมโหจนตัวสั่นคว้าประตักได้ก็วิ่งตามไปหมายจะเอาเรื่อง ฝ่ายนายโชคดีได้ยินเสียงกึ่งกังไล่หลังมาเห็นลุงมีหน้าตาโกรธจัดก็จัดแจงพูดจาถามไถ่ พ่อผมดกปรกบาพ่อวิ่งละล้าละลังมาจะไปหนใด ลุงมีชะงักความโกรธหายสิ้นได้ยินเสียงตัวเองตอบไปว่าลูกเอ๋ยลูกรักเจ้าลืมประตักพ่อเลยเอามาให้ ลุงมีเดินยิ้มกริ่มกลับมาถึงบ้าน เล่าเรื่องทั้งหมดให้แก้วตาลูกสาวคนสวยฟังเลยโดนแก้วตาต่อว่าต่อขาน พลันได้สติรู้สึกเสียดายคิดจะไปเอาวัวคืนจึงชวนแก้วตาไปด้วยเพราะกลัวว่าตัวเองน่ะจะใจอ่อนอีก เมื่อถึงบ้านในโชคดีลุงมียังไม่ทันเอ่ยปากในโชคดีก็ออกมาต้อนรับด้วยคารมอ่อนโยนอย่างเช่นเคย พ่อผมดกปรกเกล้าพ่อจูงมือลูกสาวจะพาไปหนใด ลุงมีเคลิบเคลิ้มลืมตัวหลุดปากออกมาว่าลูกเอ๋ยลูกแก้วพ่อน่ะแก่แล้วเลยขอยกลูกสาวให้ แก้วตารู้สึกขัดเขินแต่ด้วยใจที่ชื่นชมนิยมหนุ่มโชคดีอยู่แล้วจึงตอบตกลงทั้งสองจึงครองคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนับตั้งแต่นั้นมา
โอ้โหย